สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hazel No-name EP 1 แล้ว
อ่า
หลังจากที่เรามี EP Special ไปเมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะฮะและวันนี้เรามางานอะไรครับผม
วันนี้มางาน The Spy Rally Green Thinking นะครับ
ไม่ใช่ Inspire Really Green Thinking
นั่นแหละ
ก็เป็นงานเกี่ยวกับ รักโลก
รักโลกความคิดสีเขียว
ใช่แล้ว ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่น้องพลอยชมพูเนี่ยได้มาเข้าร่วมนะฮะวันนี้เนี่ยน้องพลอยชมพูจะมาร่วมงานประมาณบ่าย 3 โมงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังเที่ยงครึ่งอยู่เลย
เที่ยงครึ่งอยู่ยังไม่มา
เราก็รีบกันมากก็เรียกได้ว่าไม่รู้จะรีบไปไหนเหมือนกัน แต่ว่าเพื่อการเตรียมความพร้อมก่อนเราก็เลยมาไวเป็นพิเศษนะครับผมก็เดี๋ยวในช่วงต่อไปนะจะมีการเล่นเกมกับน้องพลอยชมพูกันนะครับนั่นก็คือเกมแข่งกันพูดคำยากโอเคครับผมยังไงก็เจอกันในช่วงต่อไปครับผม เราก็มาถึงช่วงที่2ของเราแล้วนะฮะเราจะมาทำอะไรกันครับ
เล่นเกมพูดคำยากกันครับกับน้องพลอยชมพูครับผม
ให้พูดคำยาก1ประโยคจับเวลา1นาทีใครพูดได้น้อยที่สุดกินลูกอม1เม็ด
ตามจำนวนดีกว่าที่มีในซอง
โอ้
อ้วกแตกเลย <laughs> จริงๆงั้นอ้วกแตกเลยนะ
ท้องเสีย
ไม่สะใจใช่ไหม
โทรศัพท์ค้าง
ไม่กลับบ้าน
เฮ้คำแรกพี่เต้นแข่งกับพลอยนะยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย จับเวลา1นาที
เริ่ม
ยายกินลำไย ยายกินลำไย ยายกินลำไยน้ำลาย ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ได้แล้วยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายกินลำไยน้ำลาย ยายกินมัน ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายกินลำไยน้ำลาย ละ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย พอแล้วมั้งเหนื่อย
สี่ครั้งพี่เติมต่อ
พร้อมพร้อม
พร้อมอ่ะ
จับเวลา
อ่ะ
คุณยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยคุณยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยคุณยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยคุณยายกินลำไยน้ำลายยายคุณยายย้อยคุณยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย
อย่าย้อยอย่าย้อย
คุณยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย มันเริ่มไม่เป็นยายคุณยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยยายกิน
เอาใหม่ดิ อ่า
ใหญ่
คุณยายกินลำไยน้ำลายลายไหลย้อยคุณยายกินลำไยน้ำลายคุณ ยายไหลร้อยคุณยายกินลำไยน้ำลาย
คุณยายลุยแล้ว
คุณยายกินลำไยหลุดละคุณยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เวลา
หก หกก็พี่เต้นเยอะกว่าเต้นได้หกกิน1 เม็ด ต่อไปเราจะเล่นคำว่า
โอ้โห
ทำไมดูหิวมากเลยอ่ะ
คือ อ่ะต่อไปตา ฟิวบ้างกับน้องพลอย
ตามพิธีกรฟิวฮะ
ถือ เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด อ่ะจับเวลา
ฟิวเริ่มก่อน
พร้อมจับเวลา
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดเช้าฟาดผัดฟัดเช้าฟาดผัดพระเช้าฟาด
มา
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดเช้าฟาดผัดฟัดเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัดเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
ไม่รู้ผัดอะไรแล้วอะ
เช้าฟาดผัด เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
หมดเวลา 7
7 รอบเกือบตาย
ต้องพูดให้
ต่อไป
ตาพลอยมั่งเถอะตาเธอแล้ว
ตาน้องพลอยแล้วนะครับผม
จะขาดใจ
เริ่มยัง
พร้อม จับเวลา
เช้าฟาดผัดฟักกินฟาดฟักผัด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 เช้าฟาดผัดฟักกินฟาดฟักผักเช้าฟาดผัดฟักกิน เช้าฟาดผัดฟักกินฟาดฟักผัดเช้าฟาดผัดฟักกินฟาดฟักผัดเช้าฟาดผัดฟักเรื่อยเรื่อย เช้าฟาดผัดฟักกิน เช้าฟาดผัดฟักกินฟาดผัดผักเช้าฟาดผัดฟักกินฟาดฟักผัด เช้าฟาดผัดฟักกินฟาดฟักผัด
หมดเวลาพลอยได้ 10 คำ
อะไรอ่ะ ฮะจริงเหรอ
เบิ้ลครับรอบนี้
แต่มันอร่อยนะ
มีซองใหม่ไหม
ดูหน้าครับดูหน้า
ก็คือข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินด้วย
โอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวกดก็
ถ้าแพ้ที่แบบว่า
สยอง
คำสุดท้ายแล้วของวันนี้
พี่ฟิวอย่าเล่นใหญ่เลย
จะตายไหมเนี่ย
ไม่ได้เล่นใหญ่หายเปรี้ยวแล้ว ก็คำสุดท้ายของวันนี้นะฮะระนองระยองยะลา
ชัด
ระนองระยองยะลา
ระนองระยองระยองลา
เออ
ลา
อ่ะ
ใครเริ่มก่อนอะ
พอก่อน
พร้อมจับเวลา
ระนองระยองยะลาระนองระยองยะลาระนองระยองยะยะ ระนองระยองยะลาระนองระยองยะลาระนองระยองยะลาระนองยะลา ระนองระยองยะลาระนอง ระนองระยองเอ้ยถูกแล้วนี่ระนองระยองยะลาระนอง ระยองเอ้ยไม่ใช่ดิระนองระยองยะลาระนองยะลองเอ้ย ระนองระยองเอ้ยก็ถูกแล้ว
หมดเวลา
ไอ้
8
8 รอบนะสำหรับพลอย ดูนะฮะพี่แตนจะเอาอะไรมาสู้ฮะโอเคพี่แตนตาคุณแล้ว
ถ่ายหน้าก่อนแล้วจับเวลา
ละนองยะยะลองโอ้ยละนองยะ ละยองยะลาละนองยะละยองละยะลาละนองยะ ละนองละยองละยาละนองละยองละยาละนองละยองละยาละนองละยองละยะยะลาละนองยะลอง ติดอยู่เนี่ยละยองละลองยะลองยะละนองละยองละยาละนองละยองละยาเดี๋ยว
อย่าละ
เอากลับไปฝันเหรอ
เฮ้ย
ได้กี่คำครับ
8 คำเสมอกันอ่ะ
เอา
เอ้า
เอาโดนคู่คนละ2 เม็ดป่ะ
ทั้งคู่คนละ2 เม็ด เชิญน้องแคะเลยครับ
โอเค แคะเลยเหรอ
ต้องดมก่อนนะ
เป็นม่อน
1 เม็ดหนึ่งเม็ดเดียวน้อยไป2 เม็ดรู้สึกยังไงครับ ธรรมดามาก แสดงความรู้สึกด้วยรูจมูกนะฮะ เหมือนเดิมที่เขาเคยทำ
มีความรู้สึก
เหมือนกินสบายมากเลยอ่ะ
รู้สึกดี
หนูเป็นคน
ฟิล
เก็บอารมณ์เก่งค่ะ
เก็บอารมณ์พี่เต้นครับของพี่เลยครับ
2 เม็ดนะครับ 2 เม็ด
2 เม็ดเน้นๆนะ รู้สึกดี บอกแล้วไม่ได้เล่นใหญ่หรอก
โอ้โหหมอหาหมอหน่อย
มาตึ๊ก
โอเคก็จบไปแล้วกับความไร้สาระของวันนี้นะฮะ
ว่ากลับบ้านท้องน่าจะเสียเพราะมันเปรี้ยวมาก
โอ้ดูหน้าพี่เต้นโอเคก็ติดตามรายการแบบนี้อีกได้ในFacebook นะฮะ Jannine Weigel Hazel Production นะครับ
ช่วยไปกด dislike ด้วยนะคะ
เฮ้ยเนี่ย วันก่อนมีแฟนคลับถามมาในโพสต์ว่าหนูไปกดไลค์เพจที่ยัง
อ๋อ ยัง
หัวเราะดังมากอ่ะไปกดด้วยเร็วๆเนี่ยทุกคนกำลังรอดูอยู่แล้วก็ติดตามน้องพลอยได้นะฮะFacebook Jannine Weigel YouTube Jannine Weigel IG ก็ Jannine Weigel Twitter Jannina W Music นะฮะมีอะไรจะพูดอีกไหมฮะ
พูดอะไรไหม
ก็เจอกันนะคะบ๊ายบาย
คนต่างประเทศก็ได้ ก่อนปิดรายการเรามีคำถามหนึ่งคำถามจะถามน้องพลอยฮะคนประเทศไหน sensitive ที่สุดครับ
มุกใช่ไหม
ใช่ ยอม
รสชาติ
คนประเทศญี่ปุ่น
อ๋อ พอเขาร้องไห้
ถูกแค่จบรายการครับสวัสดีครับ
ไปปุ๊บ
เจอกันนะคะ